รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการภูมิสมดุลค่ะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลซึ่งเป็นค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาไขปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะซึ่งขณะนี้ปลานั่งอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม นะคะซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า แอปโก้ ค่ะท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับปลาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะถึงสาเหตุของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนค่ะอาจารย์ว่าเกิดจากอะไรอะคะ
ครับในกลุ่มผู้หญิงถ้าอายุห้าสิบขึ้นหรือหลังวัยทองเนี่ยอาการเสื่อมจะเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อาการปวดจะจะมีมากขึ้นมากขึ้น
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะฮะก็ด้วยสาเหตุที่เขาก็ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนนี่แหละนะครับแล้วการที่มันเสื่อมก็เพราะมันเกิดขึ้นจากการใช้งานมากเกินไปนะครับ
อืม
บางคนอาจจะไม่ถึงวัยเลยก็เสื่อมได้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามีอาการใช้งานมากกว่าปกติทีนี้พอเสื่อมแล้วถ้ามันเสื่อมเฉยๆมันก็ไม่มีปัญหาแต่มันเสื่อมแล้วมันเจ็บอะสาเหตุของความเสื่อมที่เราพูดถึงเสื่อมแล้วก็เจ็บก็เป็นเพราะว่าในระหว่างที่เข่าเนี่ยทุกข้อทุกข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกอยู่สองชิ้น
ค่ะ ค่ะ
นะมันจะมีกระดูกอ่อน
ค่ะ
ที่เป็นคล้ายๆกับฟองน้ำขัดไว้อยู่เวลาที่เราขยับข้อมันก็จะไม่เจ็บถ้ามีฟองน้ำรองอยู่ไอ้ฟองน้ำนั่นคือกระดูกอ่อนที่ฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
cartilage นะฮะหรือบางคนก็เรียกกระดูกผิวข้อนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นตัวดูดซับการกระแทกกระเทือนหรือการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อเข่าก็เหมือนกันเราจะมีกระดูกอ่อนอยู่แล้วก็กระดูกอ่อนนี่ทำหน้าที่ของมันอย่างดีเลยในการทำการดูดซับการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อบนและข้อล่างนะครับ
ค่ะ
เวลาเราเดินเวลาเราเหินเวลาเราวิ่งนะฮะที่มันไม่เจ็บมันไม่ขัดกันก็เพราะมีกระดูกอ่อนตรงเนี้ยหรือกระดูกผิวข้อตรงเนี้ยทำหน้าที่เป็นฟองน้ำไว้
ค่ะ
ทีนี้พอเราอายุเยอะขึ้นนะฮะหรือใช้งานมากเกินไปไอ้กระดูกผิวข้อมันก็เสื่อมก็เสื่อมเร็วๆขึ้น
ค่ะ
พอกระดูกผิวข้อเสื่อมปั๊บมันกลายเป็นกระดูกสองข้อนี่มันขัดกันจริงๆแล้วขัดกันก็ก็เจ็บกันแน่นอนนะฮะ
อืม ค่ะ
พอเจ็บปุ๊บมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบไอ้ตรงนี้ความทรมานมันมานะฮะ
อืม
ยิ่งเจ็บมากยิ่งปวดมากยิ่งเสื่อมมากๆมันมันก็ต้อง ก็ต้องหาทางวิธีการดูแลนะครับ
อืมค่ะ
เพราะที่เราพบก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีความเสื่อมของผิวข้อเนี่ยเขาแทบจะดำรงชีวิตอยู่แต่ละวันไม่ได้เลยนะฮะแต่ละวันนี่มีแต่ปัญหาแล้วก็เดินเหินก็ไม่ได้จะออกไปไหนทีก็ต้องนั่งรถเข็นพ่อแม่ทั้งไอ้ผู้
ค่ะ คือใช้ชีวิตประจำวันลำบากขึ้นใช่ไหมคะค่ะ
ลำบากมากนะฮะ ก็เป็นภาระให้กับลูกกับหลานนะครับ
อืม
ก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นห่วงว่าลูกหลานจะลำบากต้องพาตัวเองออกไปข้างนอกอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้เอ่อเราไม่เคยคิดเลยว่ามันจึงเป็นปัญหาหนักนะครับแต่หลังจากที่เราคนที่ไม่เคยทรมานอาจจะไม่เคยรู้นะครับแต่หวังว่าคงจะไม่ต้องรู้นะ
ค่ะ
<laughs> นะ
คงไม่มีใครอยากจะเกิดกับตัวอยู่แล้วนะคะทีนี้ในเรื่องของการปรับภูมิสมดุลล่ะคะอาจารย์มันมีความเกี่ยวข้องยังไงคะกับโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ โอเค คือเรื่องของภูมิสมดุลก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจว่าภูมิสมดุลจริงๆเราใช้คำว่าภูมิสมดุลเนี่ยเป็นคำย่อที่เราย่อมาจากภูมิคุ้มกันสมดุลนะครับในหลักการก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แพ้อากาศจนกระทั่งเป็นมะเร็งเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีร่างกาย
ค่ะ
ที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลสมดุลหรือว่าสมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรควบคุมด้วยอะไรก็ควบคุมด้วยเม็ดเลือดขาวในร่างกายของปลาของผมของท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
จะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ตั้งแต่ สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดมากน้อยก็แล้วแต่กับคนผู้ชายก็จะมีมากกว่าผู้หญิงหน่อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะของผู้หญิงนะผู้หญิงจะมี
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายก็ไม่ด้วยไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจเพราะว่า ตัวเรามันน้ำหนักน้อยกว่านะฮะตัวใหญ่น้อยกว่าหรืออยากจะให้มีเยอะๆ
ค่ะ มีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะ เพราะว่าตัวมันจะต้องใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> ก็
ค่ะ
ในเพราะในหลักการก็คือว่าใน สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดซึ่งเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะของเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเนี่ยคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะฮะ
อืม อืม
แล้วภูมิคุ้มกันในสมดุลเกิดขึ้นแล้วร่างกายก็จะไม่เป็นอะไร เราเป็นโรคก็เพราะว่ามีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันนะครับทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูมิสมดุล
ค่ะ
มันมันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วทำให้เกิดอาการต่างๆได้ยังไง เรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดนะฮะ
ค่ะ
มีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเรียกว่าเม็ดเลือดขาว T helper cell เม็ดเลือดขาวตัวช่วยหรือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละ เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนวิธีการสกัดสารการหลั่งสารออกมาเพื่อจะดูแล ร่างกายโดยการไปสั่งเม็ดเลือดขาวตัวอื่นหรืออวัยวะอื่นๆให้ทำหน้าที่ปรับให้ร่างกายที่มีภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมดุลกลับสู่ภาวะสมดุลได้ แล้วตรงนี้แหละเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละคือเม็ดเลือดขาวที่เราต้องพยายามคุยกับเขาต้องพยายามทำงานกับเขาวิธีการทำงานกับเขาเอ่อเราก็ใช้อาหารที่ที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยเราก็มีการสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งบกแล้วก็มาผสมกันให้เขาไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อืม ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันเหล่านี้สั่งให้เขาหลั่งสารบางตัวมากที่มากไปให้มันน้อยลงที่น้อยไปให้มันมากขึ้น ทีนี้กรณีของเอ่อข้อเสื่อมนะฮะข้อเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
ค่ะ อืม เม็ดเลือดขาวหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ หลั่งเยอะเกินไปพอหลั่งเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่จะดีมันกลับไม่ดีนะภูมิคุ้มกันถ้าถ้ามันมีมันดีแต่ถ้ามากไปมันเริ่มทำร้ายตัวเราเอง
ค่ะ คือถ้าไม่สมดุลนี่คือไม่ดีแล้ว
ใช่
ค่ะ
มันก็เริ่มทำลายไอ้บริเวณที่เกิดการขัดกันทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไอสารที่เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันมันหลั่งเยอะเกินไปเราต้องทำท่านที่ลดมันลงมาวิธีการที่เราทำเราก็ใช้สารที่สกัดได้จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งก็สารเป็นต่างก็เป็นองค์ประกอบของเป็นพืชที่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อมันปลอดภัยเช่นนี้แล้วเราก็สกัดมันแต่เฉพาะส่วนที่มันทำงานกับเม็ดเลือดขาว ผสมกันแล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทำการทดสอบว่ามันทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราปรารถนาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ก็ให้รับประทานไปคนละสี่แคปซูลต่อวันต่อเนื่องกันสิบห้าวัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่มันมากเกินไปอย่างไรนะฮะแล้ววิธีการที่เราจะวัดว่ามันมากไปน้อยไปเนี่ยเราก็วัดเปรียบเทียบกับอาสาสมัครอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งใช้ยาหลอกใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช้แคปซูลแป้งนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กินแล้ววัดสองกลุ่มแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าไอสารซึ่งทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอยู่สามตัวนะคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ทั้งสามตัวนี่คือสารซึ่งเป็นสารสร้างภูมิคุ้มกันให้เราแต่กรณีมากเกินไปแล้วมันก็โจมตีเราเองตัวเราเองมันจะลดลงไปอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างสองกลุ่มแล้วกลุ่มที่รับประทานแคปซูลของเราเนี่ยมันจะลดตัวแรกลงไปเหลือ
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ที เอ็น เอฟ อัลฟา จากร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตัวที่สอง interleukin หก จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วตัวที่สาม interleukin สิบเจ็ด จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามตัวเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาของอาการเสื่อมอาการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆเมื่อมันลดลงไปมากมายอย่างเนี้ยปลาคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมล่ะ
อืม อาการปวดก็ต้องหายไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แล้วก็
อ๋อ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เลือดของทุกคนเหมือนกันหมดนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าในการดูแลอาการต่างๆเนี่ยโดยใช้ ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในตลาดยาเนี่ย บางทีมันอาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเพราะบางคนทานรับประทานอาหารแตกต่างกันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันการตอบรับอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่เม็ดเลือดขาวของทุกคนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากการดู ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสารที่หลั่งออกจากเม็ดเลือดขาวอย่างไร เฉลี่ยแล้วออกมามันต้องใช้ได้กับทุกคนหมด
อืม
ไม่ว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตาม
มันเหมือนไปปรับที่ต้นเหตุจริงๆเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็วิธีการที่เราไปปรับที่ต้นเหตุเราไปทำงานเป็นเลือดขาวนะ
ค่ะ
ธรรมชาติของเราแท้ๆนะแล้วเราก็ใช้อาหารนะซึ่งไม่ไม่ซึ่งปลอดภัยได้ผลข้างเคียงอยู่แล้วนะใช้ไปแล้วเพียงแต่ทำให้เม็ดเลือดขาวมันกลับสู่ภาพปกติอันตรายไหม ไม่มีทางที่เป็นอันตรายเลย
อืมไม่มีทางค่ะ
ผลข้างเคียงมีไหมไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไรมังคุด
อืม ฝรั่ง
งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมันปลอดภัย
ถั่วเหลือง ธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ธรรมชาติหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราบอกว่าเรานำมาจากสารที่เป็นธรรมชาติกินแล้วแต่เมื่อมาผสมกันในสัดส่วนที่เราทำเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันตรายได้ไหมอ้าวคนก็จะถามละ
อืม
เราก็ทดสอบอีกนะครับทดสอบต่อไปในกลุ่มระยะยาวเลยนะครับสี่คนห้าคนสิบคนสิบกว่าคน
ค่ะ
ระยะยาวบางทีก็เป็นเป็นเดือนเป็นปีก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราทำขึ้นมาจากอาหารเนี่ยถึงแม้ว่ามันผสมกันเพื่อจะเสริมประสิทธิภาพกันมากมายเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆมีการดูต่อไปว่าเอาถ้ามันไม่มีอาการผิดปกติร่างกายแล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหมหรือเม็ดเลือดแดงจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหม
ค่ะ
อย่างเช่นเคยกลมๆมันเคยบิดเบี้ยวไปไหม
อืม
เราก็ดูไอ้สันฐานของเม็ดเลือดเหล่าเม็ดเลือดเหล่านี้นะก็พบว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ไร้ผลข้างเคียง
แน่นอน
อ๋อ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า บางคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องไปผ่าเข่าแล้ว
อืม
เอ๊ะทำไมใช้ไปใช้ไปเขาไม่ต้องผ่าเข่าอีกละ
อืม
เป็นไปได้ยังไงหรือ
ค่ะ
แล้วเมื่อเขาเดิมทีมันกระดูกหมอนสองชิ้นมันขัดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มันหายอักเสบแล้วมันไม่ขัดกันอีกหรือนะฮะมันก็ต้องต้องขัดกันอีกถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เราพบก็พบว่าสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารจากสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบกเนี่ย ต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้าง กระดูกอ่อน
อืมเสริมสร้าง
อืม หรือกระดูกผิวข้อนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้เกิดเป็นฟองน้ำขึ้นมาอีกทีไอ้ที่สึกไปเนี่ยกลับเข้ามาอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ก็มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อเอกสารอ้างอิงว่ามันเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อฟองน้ำเกิดขึ้นมาดูดซับอาการขัดกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อาการปวดก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะครับ
อืม
แล้วคนที่เคยต้องไปผ่าเข่านะซึ่งเสียค่าใช้จ่าย เยอะมากนะฮะ
สูงมากค่ะ
เขาก็พบว่าเขาก็สามารถที่อยู่มีชีวิตอยู่ได้เท่าที่เราเห็นอยู่ ห้าหก ปีแล้วภายไร้ผลข้างเคียงที่สุดแล้วผมก็คิดว่าไอ้สูตรที่นักวิทยาศาสตร์ทำนี่นะครับอยากจะมอบให้เป็นมรดกของสังคมไทยช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยและถ้าโอกาสดีๆเราก็อาจจะมีโอกาสสร้างเศรษฐกิจกับประเทศชาติโดยการ
ค่ะ